บางทีการปล่อยไป ในสิ่งที่มันควรจะเป็น มันอาจจะทำให้เรานั้นเบาใจขึ้นนะ เพราะเรานั้นทำใจได้แล้ว เราควรที่จะรู้ใจของเรา เราจะรู้ใจของเราได้เนี่ย เราก็ต้องสังเกตใจของเรานะ เราต้องมีสติ กับใจของเรานะ ถ้าเรามีเราก็จะค่อยๆเข้าใจใจของเรา รู้ใจของเรา ว่าเอ๊ะ มันร้อนใจเพราะอะไร เอ๊ะ ทำไมมันปล่อยให้ร้อนอยู่เรื่อยๆ เอ๊ะ มันร้อนเพราะทำบาปใช่ไหม เอ๊ะ ร้อนเพราะทำความชั่วใช่ไหม เอ๊ะ เช่นนั้นไม่ทำ เอ๊ะ ทำอะไรแล้วทำไมมันสบายใจ ทำไมมันเย็นใจ เอ๊ะ มันไม่ทุกข์ใจภายหลัง อ๋อ มันเป็นบุญ เมื่อเรามันก็ทำมันไปอยู่เรื่อยๆ ทุกคนก็ต้องเลือกจุดที่สบายใจนั่นแหละ เราสังเกตใจของเรา เรารู้ใจของเรา เรามีสติอยู่ทุกเมื่อ เราก็ไม่เลือกหนทางของความร้อน หรือบาปใดๆ เราก็เลือกหนทางของความเย็นคือความสบายใจ ทุกคนชอบความสบาย จุดที่สบาย จุดที่สบายใจก็จุดอะไรบ้างล่ะ ก็จุดที่เรานั้นรู้ใจของเรา เลือกเส้นทางที่มันเป็นความเย็นใจ คือจุดที่สร้างความผ่องใสในใจ จุดที่สร้างบุญในใจ จะศีลสมาธิหรือปัญญาใดๆ ก็เป็นความสบายใจที่เราได้ทำไว้ก่อน หรือเมื่อเรานั้นได้ทำสิ่งใดก็ตาม มันทำได้เท่านี้นะ มันก็ทำได้เท่านี้ เต็มที่แล้ว ที่เหลือมันก็ต้องปล่อยไป ก็มันเต็มที่แล้ว อะไรที่มันเน่ามันเสียแล้วนะ มันก็ต้องควรที่จะทิ้ง มันก็ต้องทิ้ง อารมณ์บูดบูดในใจอย่างนี้ เออ มันก่อปะทุขึ้นมา ทิ้งซะ ยิ่งเก็บบูดบูดมากๆ มันก็ยิ่งเน่า อะไรเป็นตัวสร้าง อะไรเป็นตัวเก็บมา ทิ้งซะ เห็นปุ๊บแล้วทิ้งเลย อย่างนี้ก็สบายใจ ความคาดหวังใดๆก็แล้วแต่ ไปคาดหวังมากซะจนเกินไป ทั้งที่ตรงนี้เนี่ยมันโอเคแล้ว ทั้งที่ตรงนี้เนี่ยมันดีแล้ว เราก็คาดหวังกำลังดี ถ้าคาดหวังซะสูงมากไป บางทีสุดท้าย มันก็ไม่สบายใจนั่นแหละ หลับตาก็ไม่สบายใจ ลืมตาก็ไม่สบายใจ เห็นได้เช่นนี้ เราก็พอรู้แล้วแหละ ว่าจุดสบายใจของเรา มันอยู่ตรงไหน มันต้องเริ่มจากการสังเกตใจของเรา รู้ใจของเรา มีสติกับใจของเรา ในสิ่งที่เรานั้นได้กระทำใดๆก็แล้วแต่ ดำเนินชีวิตก็แล้วแต่ มีสติอยู่ทุกเมื่อก็แล้วแต่ เราก็จะรู้ในสิ่งที่เราทำ ผลมันก็ออกมา เป็นสิ่งที่เราได้ทำลงไปนั่นแหละ บุญมันเป็นความสุขใจ เป็นความเย็นใจ ก็เป็นความสบายใจ ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วไม่ทุกข์ใจภายหลัง บาปนั่นแหละ ทำแล้วมันทุกข์ใจ มันเดือดร้อนใจภายหลัง มันไม่จบไม่สิ้น มันเสียเวลา เราเลือกได้ รู้อย่างนี้แล้ว เราก็เดินทางสายของสมาธิ เมื่อดำเนินสมาธิก็เกิดสติ ก็เกิดปัญญา